กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 2 พฤษภาคมปี 2025 นะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของแชมป์ United States Champion Randy Orton ครับที่ออกมาพูดถึงจอห์นซีนาแล้วก็เรื่องราวของ WWE Women Champion จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วย LA Knight LA Knight บอกว่าขอฉันพูดหน่อยเถอะ สัปดาห์ก่อนเนี่ยฉันมาขอ rematch ชิงแชมป์ US แต่ต้องกลับมาปล้ำหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งโอเค ฉันก็ทำตามนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่จบอย่างที่ฉันต้องการทำไมล่ะ ก็เพราะโซโลสโคอาเนี่ยออกมาแล้วก็ spike ใส่ฉัน จากนั้นเจคอบฟาทูก็กระโดด moonsault วุ่นไปทั่วเวที และทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นได้ ที่มันทำอย่างนั้นได้เนี่ยก็เพราะคนที่ฉันจะเจอกับมันในคืนนี้เดเมียนพรีส เดเมียนฉันรู้ว่านายอยากจะทำอะไร และฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนาย แต่นายควรเลือกเวลาที่จะออกมาให้มันถูกต้อง เข้าใจไหม เดเมียนพีทเปิดตัวออกมานะครับ เดเมียนพีทบอกว่า ไนท์นายพูดถูก เราไม่มีปัญหากัน สัปดาห์ก่อนฉันออกมาเพราะว่าดรู แมคอินไทร์ เรสเซิลมาเนียเนี่ยมันจบไปแล้ว ฉันไม่มีข้อแก้ตัวและฉันพร้อมที่จะก้าวต่อไป แต่หมอนั่นนี่ยังไม่จบ มันยังพูดถึงฉันอยู่ และดึงครอบครัวของฉันเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉันเลยออกมาหุบปากมัน LA Knight บอกว่า ฉันเข้าใจว่ามันปากหมา และนายอยากจะออกมาตบมัน ฉันเข้าใจดี แต่นายเลือกเวลาผิด นายมาในเวลาของฉัน ฉันเลยเสียโอกาสในการเป็นผู้ท้าชิง พูดตรงๆนะ แมตช์มันพังก็เพราะนาย เดเมียนพีทบอกว่า ไม่เห็นด้วยว่ะ โซโลสโคอาเป็นคน spike ใส่นาย ฉันแค่กันไม่ให้นายโดน Claymore แล้วก็กด 1 2 3 เท่านั้น LA Knight บอกว่า ฉันไม่ได้อยากจะปากหมาใส่นายนะ แต่ฉันว่านายเนี่ยยังวนอยู่กับอดีต ยังวนอยู่กับเรสเซิลมาเนีย เพราะนายโดน Claymore แล้วแพ้ไง อย่ามาโยนความล้มเหลวใส่ฉัน นายไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันอาจจะยัด BFT ปิดเกมไปก็ได้ อย่าเอาความผิดพลาดของนายเนี่ยมาเป็นของฉัน เดเมียนพีทบอกว่า แต่จากที่ฉันเห็นเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มจากตอนที่นายเสียแชมป์ใน WrestleMania นะ LA Knight บอกว่าฉันไม่ต้องการให้ใครมาบอก ฉันรู้ว่าฉันแพ้ ฉันยอมรับและฉันเข้าใจ และฉันก็พยายามเดินหน้าชิงแชมป์คืนมาทันที แต่พูดให้ชัดเลยที่ฉันยังไม่ได้ชิงเนี่ยก็เพราะนายเท่านั้น เดเมียนพีทบอกว่าเราจะเถียงกันแค่ไหนก็ได้ แต่เราต้องเจอกันคืนนี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องรอแล้ว ให้กรรมการออกมาแล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่า คู่แรกนะครับเดเมียนพีทเจอกับ LA Knight ตัวแมตช์โอเคนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้มีท่าทุ่มอะไรมากนัก แต่ว่าการเตะต่อยมันก็มีการพลิกไปพลิกมาตลอดเวลาทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับแต่ทางด้านของ LA Knight เนี่ยมีการใส่ท่าต่างๆ ระหว่างแมตช์ที่เป็นรูปเป็นร่างมากกว่า ก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับตอนจบโซโลสโคอาเข้ามาเล่นงานเดเมียนพรีสหลังจบแมตช์ครับเจคอบฟาทูออกมาเล่นงานทั้ง LA Knight แล้วก็เดเมียนพรีส ตัดภาพมาที่แฟกเซียมนะครับถูกสัมภาษณ์เรื่องที่เขาจะเจอกับพิตตี้เดลลี่ในคืนนี้ แฟกเซียมบอกว่า พวกเราตื่นเต้นมาก พวกเราจะมาพลิกโฉมแท็กทีมที่นี่ แมตช์ TLC สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทำให้พวกเราตื่นเต้นมากที่พวกเราได้มาอยู่ที่นี่ SmackDown คือที่ที่ลีกแท็กทีมดีที่สุด พิตตี้เดลลี่เข้ามาในฉากนะครับพิตตี้บอกว่า yes boy ดีนะที่พวกนายรู้ว่า SmackDown เนี่ยเป็นที่ที่แท็กทีมนั้นหิวกระหาย เหมือนที่พวกนายเนี่ยเดบิวต์อย่างยอดเยี่ยมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พวกเราดีใจที่ได้เห็นพวกนายที่นี่ แต่ฉันอยากจะบอกว่าพวกเรารู้ว่านายดีแค่ไหน และรู้ว่าพวกเราเนี่ยยอดเยี่ยมกว่าขนาดไหน นายเก่งแต่ยังไม่เจ๋งขนาดนั้นน่ะ แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอจ๋า แต่ภาพมาคู่ 2 ครับแฟกเซียมเจอกับพิตตี้เดลลี่ ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าตัวแมตช์น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ แต่ว่าในช่วงท้ายมันดันเกิดอุบัติเหตุซะก่อน เนธานเฟเซอร์นะครับศอกเข้าปากเอลทานพรินซ์จนแตกยับ คือแรงจนเลือดอาบเลยนะครับ เราคิดว่าน่าจะต้องเย็บหลายเข็มอยู่ และสุดท้ายครับแมตช์ก็รีบตัดจบไป ตอนจบแฟกเซียมใส่ combo เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่ B-Fab กับมิชินนะครับเข้ามาหานิกอัลดิด B-Fab บอกว่ารู้ไหมจากแมตช์ TLC เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆ ฉันกับมิชินเลยตัดสินใจว่าอยากจะมีช่วงเวลาแบบนั้นบ้าง มิชินบอกว่าพวกเรารู้ว่าลีฟเนี่ยหายไปถ่ายหนัง แต่พอพวกนั้นกลับมาพวกเราอยากจะชิงแชมป์ เชลซีกรีนเข้ามาในฉากนะครับเชลซีกรีนบอกว่านิโคลัสสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันคือการขโมยที่น่าเกลียดของเซเลนาเวกาพวกเรากำลังพูดถึงแชมป์ United States Champion อยู่นะ อย่าให้ฉันเนี่ยต้องพานายขึ้นศาลเลย เอางี้แล้วกัน ถ้าฉันบอกว่าฉันจะไม่พานายขึ้นศาล นายต้องให้บางอย่างที่ฉันต้องการ นิกอัลดิดบอกว่า ถ้าพูดถึงการ rematch มันจะไม่เกิดขึ้นคืนนี้แน่นอน เพราะเซเลนาเวกาจะเจอกับไปเปอร์ในวินในคืนนี้ ไม่แน่นะไปเปอร์อาจจะชนะแล้วกลายเป็นแชมป์หลังจากนี้ก็ได้ แต่ภาพมาที่นายแจ็คเปิดตัวมาหน้าเวทีนะครับนายแจ็คบอกว่าขอบคุณทุกคนเสียงตอบรับอบอุ่นดีนะ ฉันดีใจที่ได้กลับมา แต่ตอนที่ฉันหายไปเนี่ยแชมป์ของพวกคุณอย่างทิฟฟานี่สแต็กตันก็วิ่งวุ่นเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้หัวหลุด ส่วนฉันเนี่ยนั่งโฟกัสกับตัวเองเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อกลับมาทวงสิ่งที่เป็นของฉัน WWE Women Champion ทิฟฟานี่เปิดตัวออกมานะครับทิฟฟานี่บอกว่า เดี๋ยวนะ จะบอกว่าจะมาถล่มฉันแล้วเอาแชมป์ไปงั้นเหรอ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ทิฟฟานี่คนเดิมที่เคยโดนรังแกอีกแล้ว ตอนที่ฉันใช้สิทธิ์ Cash In ใส่เธอเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของฉัน แต่ฉันสู้กับชาร์ลอตแฟลร์แบบตัวต่อตัวใน WrestleMania และฉันก็เอาชนะมาได้ ถ้าต้องสู้กับเธออีก ฉันก็จะชนะเหมือนกัน เนโอมี่เปิดตัวออกมานะครับ เนโอมี่บอกว่า ดูพวกเธอทะเลาะกันเนี่ยแล้วมันน่าสมเพชชะมัดจำได้ไหมตอนที่ฉันพยายามชิงแชมป์จากไนอาเธอนั่นแหละทิฟฟี่ที่คอยช่วยเหลือทุกครั้ง พวกเธอสองคนทำให้ชีวิตของฉันพัง และตอนนี้จะมาบอกว่าพวกเธอเปลี่ยนไปแล้วเหรอ ไม่ คนที่เปลี่ยนไปคือฉันต่างหาก ฉันไม่ใช่เนโอมิคนเดิม ไม่ใช่เด็กดีที่เดินอยู่หลังเบียนก้า ไม่ใช่คนที่ปล่อยให้เจดคาเกลเหยียบย่ำอีกต่อไป ฉันจัดการเจดไปแล้ว ฉันคว้าแชมป์มาแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบ ยังไม่พอ ถ้าต้องผลักเธอใส่รถ ฉันจะไม่ลังเลเลยที่จะผลักเธอเนี่ยเข้าไปให้รถทับด้วย หลังจากนั้นเจคาเกลเปิดตัวออกมานะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็ซัดกันนิกอัลดิสเปิดตัวออกมานะครับแล้วก็บอกว่าคืนนี้เนี่ยทั้ง 4 คนจะต้องเจอกันแบบแท็กทีมนะครับ แต่ภาพมาคู่ 3 นะครับ The Miz เจอกับ Aleister Black ตัวแมตช์โอเคเลยนะครับเราชอบตรงที่ความชัดเจนในการปล้ำของทั้งสองฝ่าย Black เนี่ยเน้นการปล้ำไปที่การโจมตีแบบเตะต่อยเป็นหลักเลยนะครับแทบจะไม่มีท่าทุ่มให้เราเห็น ในขณะเดียวกันครับ The Miz เองก็ใช้การโกงเป็นหลักเหมือนกัน พวกการกระตุกแขนดึงฟาดเชือกอะไรพวกนั้นทำให้เห็นว่าแม้จะสู้การเตะต่อยไม่ได้ แต่ก็สามารถใช้ประสบการณ์ในฐานะของนักมวยปล้ำต่อกรก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนจบอเล็กเซอร์แบ็กใส่ Black Mass กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ซานโตสเอสโกบาเข้ามาหาเรย์ฟีนิกซ์นะครับซานโตสเอสโกบาบอกว่าฉันเห็นนายสู้ในเรสเซิลมาเนียฉันบอกเลยว่ามันสุดยอดของความผิดหวังเลยว่ะ นายแพ้ในแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต นายแพ้ให้กับลูชาจีนแดงอย่างเอลกานเดอเมริกาโน เรเมซิโอเนี่ยยอมให้นายปล้ำแทนแท้ๆ แล้วนายก็ทำพัง ตอนนี้ลูชาดอร์ที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลเนี่ยหายหัวไปแล้ว และคนที่จะมาแทนที่เขาก็คือฉันคนนี้ เพราะงั้นนายจะต้องฟังสิ่งที่ฉันพูด เรย์ฟีนิกซ์บอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน มีลูชาคนเดียวที่ฉันจะฟัง และคนคนนั้นเนี่ยไม่ใช่นาย ถ้านายมีปัญหามากนัก มาเจอกับฉันคืนนี้เลย ตัดภาพมาคู่ 4 ครับเซรีนาเวกาเจอกับไปเปอร์เนวิน ตัวแมตช์โอเคนะครับ ถึงแม้มันจะดูช้าไปสักหน่อย แต่ว่ามันก็มีการพยายามใส่ท่าใหญ่ ๆ อยู่ตลอด ด้วยความที่ไปเปอร์เนวินเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่มีฝีมือดีนะครับ การใส่ท่าต่างๆ จึงผ่านไปได้อย่างสวยงาม การเล่าเรื่องในแมตช์เรื่องขนาดตัวอะไรเงี้ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำให้มันน่าเอาใจช่วยเซรีนาเวกาทุกครั้งที่มีการโต้กลับก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่ ตอนจบเซรีน่ารวบกดเอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่นิกอัลดิสกับแก๊งเครื่องนอนโซโลนะครับ นิกอัลดิสบอกว่า 2 สัปดาห์แล้วนะ ที่พวกนายเนี่ยออกมาทำให้แมตช์พัง โซโลบอกว่าอย่ามาโทษพวกเรา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดเมียนพีทต่างหากที่เป็นคนทำให้แมตช์ยกเลิก เจคอบแค่ออกไปเตือนทุกๆคนว่าอย่ามาแหยมกับเขา นิกอัลดิสบอกว่าเตือนงั้นเหรอ งั้นฉันขอเตือนเอาไว้เลย ใน Backlash เจคอบนายจะต้องป้องกันแชมป์กับเดเมียนพรีสและ LA Knight แบบสามเส้า โซโลสโควาบอกว่ามันไป way นั้นได้ไงวะ ตามหลักแล้วเนี่ยคนที่ชนะในแมตช์นั้นคือดรู แมคอินไทร์ต่างหาก เพราะงั้นคนที่ควรจะได้ชิงแชมป์กับเจคอบคือดรูคนเดียวเท่านั้น นิกอัลดิสบอกว่า ก็จริงแฮะ งั้นลืมสามเส้าไป เปลี่ยนเป็นสี่เส้าเลยละกัน เพิ่มดรูแมคอินไทร์เข้าไป เจคอบฟาทูบอกว่า ได้เลย ฉันไม่สนจะเพิ่มมากี่คนฉันก็ไม่สน ไม่ว่าจะเป็นใครฉันจะกินพวกมันทั้งเป็น และฉันจะเป็นแชมป์ US เส้นนี้ต่อไป โซโลบอกว่า ฉันรู้ว่านายพยายามจะทำอะไร นายพยายามจะทำลายเจคอบใช่ไหม นิกอัลดิสบอกว่าไม่เลย นายต่างหาก แต่ภาพมาที่แรนดี้ออร์ตันเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับแรนดี้ออร์ตันบอกว่า มันผ่านมา 2 ชั่วโมงแล้วก็จริง แต่ยินดีต้อนรับสู่ Friday Night SmackDown จอห์นซีนาเนี่ยคนทั้งโลกอาจจะมองไม่เห็น แต่ฉันเนี่ยเห็นเขาชัดเจนมาตลอด 20 ปีที่ทุกคนคิดว่าเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ แต่ฉันรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่ามันเป็นคนหยิ่งยโสเห็นแก่ตัว และเป็นเด็กเส้นที่ได้ทุกอย่างตามใจ จอห์นซีนาคือของเล่นใหม่ที่นายใหญ่ชอบ ฉลาดดีนะที่นายใช้ยุค PG เป็นเวทีสร้างตัว ยอมเป็นตัวการ์ตูนมีชีวิตเดินได้ เพื่อเงินทองเพื่อชื่อเสียง แต่ฉันทำทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นตัวเอง เขาไม่เคยแคร์นักมวยปล้ำในห้องแต่งตัว ไม่เคยแคร์แฟนๆอย่างพวกคุณ สิ่งเดียวที่จอห์นซีนาแคร์ก็คือผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น นั่นแหละที่ทำให้เขามีชื่อเสียง มีเงิน และมีช่องทางสู่กระแสหลัก เขาทำให้ทุกเดือนเนี่ยต้องมีเสื้อยืดใหม่ขายในร้าน ทั้งผ้าคาดหัว หมวก ปลอกคอ ปลอกแขน กางเกงยีนขาสั้น รองเท้าผ้าใบ ผ้าขนหนู อะไรก็ตามที่มันใส่ชื่อและคำว่า never give up ได้ เขาจะขายมันให้กับลูกของพวกคุณทุกคน เขาพยายามทำให้พวกคุณเนี่ยรักเขามากกว่าที่เคยรัก พูดถึงเรื่องของเด็ก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจอห์นซีนาบอกว่าเขาไม่เคยมีลูก เพราะเขาเลี้ยงดูลูกของพวกคุณมาตลอด จอห์นสิ่งเดียวที่นายเลี้ยงคือราคาสินค้าของตัวนายเอง จนพ่อแม่ของทุกคนที่นี่จะต้องทำงาน2กะเพื่อให้ลูกเนี่ยได้ซื้อของของนาย การขายวิญญาณไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับนายใช่ไหมจอห์น นายทำแบบนี้มา 20 ปีแล้ว Hustle Loyalty Respect Hustle เนี่ยฉันให้ผ่านนะ แต่ Loyalty กับ Respect หายไปไหน และฉันเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องนี้ซะหน่อย เพราะสัปดาห์ก่อนนายมายืนต่อหน้าฉันแล้วบอกว่าจะลบชื่อของออตันเนี่ยออกไปจากหน้าประวัติศาสตร์ นายพูดว่าทุกสิ่งที่ครอบครัวฉันสร้างไว้ในวงการไม่มีค่าอะไร ฉันบอกตรงนี้เลยนะ ว่าไม่มีทาง ไม่มีวัน นายจะทำแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อฉันตายไปแล้วเท่านั้น นายบอกว่านายคือตัวแทนของแชมป์ตัวจริงคนสุดท้าย ไม่เลยจอห์น นายคือตำนานคนต่อไปที่ฉันจะกระทืบ และฉันจะกระทืบนายในวันเสาร์หน้า Backlash ที่บ้านเกิดของฉัน ฉันจะกระทืบนายต่อหน้าเมีย ต่อหน้าลูก ต่อหน้าเพื่อน ต่อหน้าครอบครัว ต่อหน้าคนรุ่นใหม่ที่จะสืบทอดตระกูลของออตัน ฉันจะเตะนายด้วย punt kick จนหัวเลโก้ของนายปลิวข้ามโลกไปเลย แล้วฉันจะปิดฉากนายด้วยตัวอักษร 3 ตัวที่อันตรายที่สุดในโลกของมวยปล้ำ RKO ตัดภาพมาที่นายอาแจ็คกับเนโอมินะครับ นายอาแจ็คบอกว่า ตอนนี้เนี่ยพวกเรามีเป้าหมายเดียวกัน ฉันจะลืมสิ่งที่เธอเคยพูดกับฉัน เราต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เธอไปล้างแค้นเจดคาเกล ฉันจะจัดการทิฟฟานี่ อย่ามาขวางทางฉัน และทุกอย่างจะดีเอง เนโอมิบอกว่าได้ แต่ภาพมาคู่ 5 นะครับ เรฟินิกเจอกับซานโตสเอสโคบา ตัวแมตช์โอเคนะครับ อาจจะไม่ได้มีการเหินหาวแบบลูชามากมายนัก แต่การปล้ำของทั้งสองคนเนี่ยมันมีการโต้กันไปโต้กันมาตลอด บางช่วงถือว่าน่าสนใจใช้ได้เลยทีเดียว ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีอะไรให้ดูอยู่ตลอดนะครับ ถึงแม้ช่วงลุ้นของแมตช์อาจจะน้อยไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่ ตอนจบเรฟินิกใส่เมเทโอร่ากดนับ 3 เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่การสัมภาษณ์เจดคาเกลกับทิฟฟานี่สแต็กตันนะครับว่าพวกเธอเนี่ยมีปัญหากันแล้วจะจับคู่กันยังไง ทิฟฟานี่บอกว่าอย่างแรกเลยถ้าฉันเป็นไนอาเนี่ยฉันคิดว่าฉันจะต้องไปร่วมมือกับเนโอมิอยู่แล้ว และไนอาแจ็คเนี่ยต้องรู้ว่าแชมป์เหมาะสมที่จะอยู่กับฉันมากกว่า แล้วก็เธอเจดถ้าเธอไม่มาขวางทางฉันทุกอย่างจะโอเค เจดคาเกลบอกว่าเธอต่างหากที่อย่ามาขวางทางฉัน ยังไงก็เถอะฉันจัดการเนโอมิในเรสเซิลมาเนียไปแล้ว และตอนนี้ฉันคุยกับนิกอัลดิดมาเรียบร้อย สัปดาห์หน้าฉันจะเจอกับไนอาแจ็คเพื่อดูว่าใครเนี่ยจะกลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์กับเธอ ทิฟฟานี่บอกว่าก็ตลกดีนะ ฉันเกือบเอาชนะเธอได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะงั้นถ้าเธอได้มาชิงแชมป์ฉันก็แค่เอาชนะเธออีกรอบก็แค่นั้นละไปแล้ว ตัดภาพมาคู่ 6 ครับทิฟฟานี่สแต็กตันเจดคาเกลเจอกับเนโอมิไนอาแจ็ค ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ เอาจริงๆผมชอบตอนที่ไนอาแจ็คกับทิฟฟานี่สู้กันนะ มันดูเข้ามือมากๆทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่า ได้เจอกันหลายครั้งก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไปได้นะครับ ก็เลยการใส่ท่าต่างๆ การเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำออกมาในจังหวะที่ดีมากๆ มันแรง มันสมบูรณ์และมันน่าสนใจ ถึงแม้ในแมตช์นี้ทั้งสองคนจะเจอกันน้อยไปหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าไม่เลว ตอนจบนะครับ เจคาเกล power bomb ไนอาแจ็คกดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับ เนโอมิเข้ามาเล่นงานเจคาเกล สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับจะมีการป้องกันแชมป์ United States Champion แบบ4เส้า LA Knight เจอกับเดเมียนพีทเจอกับดูไม่ไทย เจอกับเจคอบฟาทู เหตุการณ์ที่ 2 ครับ เจคาเกลจะเจอกับไนอาแจ็คสัปดาห์หน้าเพื่อหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์ WWE Women Champion เหตุการณ์ที่ 3 ครับ B-Fab กับมิชินอยากชิงแชมป์แท็กทีม สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับเดเมียนพีทเจอกับ LA Knight คู่นี้ไม่มีการตัดสิน คู่ที่ 2 ครับแฟกเซียมเจอกับพิตตี้เดลลี่แฟกเซียมสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3เดอะมิดเจอกับอเล็กสเตอร์แบ็กอเล็กสเตอร์แบ็กเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4เซรีนาเวกาเจอกับไปเปอร์เนวินเซรีนาเวกาสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่5เรฟินิกเจอกับซานโตสเอสโคบาเรฟินิกสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่6ทิฟฟานี่สแต็กตันเจคาเกลเจอกับไนอาแจ็คและเนโอมิทิฟฟานี่สแต็กตันกับเจคาเกลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับ ในด้านของแมตช์สัปดาห์นี้นะครับถือว่าแมตช์เยอะพอตัวเลยนะทุกคนคือมัน 6 แมตช์เลยอะแต่ตัวแมตช์ก็ไม่ได้แย่หรือว่าน่าเบื่อจนเกินไปนะครับแต่ละแมตช์เนี่ยถือว่าทำหน้าที่ออกมาได้ดี น่าเสียดายที่แมตช์แท็กทีมของพิตตี้เดลลี่เนี่ยมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามา ไม่งั้นเราคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่สนุกสนานมากกว่านี้แน่นอน ส่วนแมตช์อื่นๆครับก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็สนุกใช้ได้ ในด้านของเนื้อเรื่องครับทุกคนเอาจริงๆ ด้วยการที่แมตช์มันเยอะเนื้อเรื่องมันก็เลยค่อนข้างน้อย ซึ่งแบบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็เป็นเนื้อเรื่องของฝั่งแชมป์หญิงเป็นหลักนะครับที่มีการเดินหน้าไปเรื่อยๆ ในด้านของฝั่งแชมป์ US ครับที่เป็นสี่เส้า เรามองว่ายังไงเนี่ยเจคอบก็น่าจะป้องกันแชมป์ได้อย่างแน่นอนเพราะเพิ่งได้มาจะเสียเลยมันก็เร็วไปหน่อย ถึงแม้ดูไม่ไทยจะอยู่ในแมตช์ครับแต่ว่าถ้าเจ้าตัวไม่โดนกดมันก็ไม่เป็นไร แต่เอาจริงๆครับเราก็มองว่ามันค่อนข้างเป็นการจับยัดไปนิดนึงนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตัวเจ๋งแจ๋วหรือว่าเนื้อเรื่องดีๆให้ดูไม่ไทยได้ลงไปเล่นอ่ะมันก็เลยมาอยู่ตรงนี้แบบงงๆนะครับคือเข้าใจแหละว่าดูไม่ไทยเข้ามาเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับแมตช์นี้เพราะว่า LA Knight กับเจคอบฟาทูเนี่ยมันตีกันมานานและมันตีกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับการเพิ่มเดเมียนพีทเข้าไปมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นก็เลยต้องเพิ่มดูไม่ไทยเข้าไปอีกคนเพื่อดึงกระแสให้แมตช์นี้เนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นก็มารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ส่วนในด้านของแชมป์โลกหญิงครับที่สัปดาห์หน้าจะมีการหาผู้ท้าชิงคนใหม่ เราคิดว่าไนอาแจ็คน่าจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้แหละเพราะว่าเนโอมิเนี่ยน่าจะออกมากวนเจดคาเกลหรือเปล่านะครับคือที่ผมอยากให้มันเป็นไนอาแจ็คเนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไนอาแจ็คฝีมือดีขึ้นจริงๆครับแล้วมันมีความเข้ามือกับทิฟฟานี่เป็นอย่างมากจังหวะหลายๆอย่างเนี่ยทำออกมาได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะพวกแบบ Crucifix Bomb อะไรแบบนี้นะครับและทั้งแมตช์เนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรให้ดูมากกว่าอย่างของที่เจดคาเกลเจอกับทิฟฟานี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือถ้าแมตช์มันไม่มี power bomb ในช่วงท้ายตัวแมตช์มันแทบจะไม่มีอะไรเลยครับการโจมตีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างธรรมดาไปสักหน่อยเป็นมวยปล้ำสูตรสำเร็จที่ป้องกันความผิดพลาดเท่านั้นเองซึ่งในแง่ของการเปลี่ยนรสชาติผู้ท้าชิงเนี่ยเจดคาเกลน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ในแง่ของความสนุกผมว่าไนอาแจ็คอาจจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ก็นั่นแหละทุกคนเวลาการบิวอัพเนี่ยมันค่อนข้างน้อยพอสมควรคือแบบ Backlash มันจะมาแล้วอะสัปดาห์หน้านึกออกไหมผมยังรู้สึกว่า WrestleMania มันเพิ่งจบไปเองนะเว้ยทำไมศึกใหญ่ใหม่มันมาแล้ววะมันแบบมันมาเร็วมากก็นั่นแหละฮะรอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็วันนี้ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้